ความ การที่เฮาบอกว่า ความดีความบ่ดี เฮา มองด้วยความเป็นกลางเนี่ย คือการเอาชีวิตรอดในทางที่ถูกที่ควรบ่ ครับผม อันนี้ผมบ่ได้มาสอนไผที่ผมบอก เดี๋ยวจังหน่อยก็สิได้ไปไหว้พระ ถามอีกเป็นหยังหมอลำใจเกินร้อยก็ต้องไหว้พระซุมื้อ สายมูบ่หรืองมงายบ่หรือ เล่นของบ่ ผมสิตอบแบบนี้ว่า สิ่งใดที่มันดีงามก็คือรักษาไว้ ครูบาอาจารย์เนี่ยเฮาก็บ่รู้ดอกว่าเฮาขอพรเพิ่นเนี่ยหรือสวดมนต์หรือยกอ้อซุมื้อเนี่ยเพิ่นสิดลบันดาลได้เฮาก็บ่ได้ไปคิดว่าแบบนั้นแต่มันเป็นสิ่งที่ดีงามที่เราจะต้องรักษาไว้ อีกอย่างหนึ่งการสวดมนต์ไหว้พระมันเฮ็ดให้เฮารู้สึกมีสติแล้วก็ยับยั้งชั่งใจเมื่อเฮาสิก้าว ขาออกแต่ละก้าว มันก็ดึงจิตดึงใจเขามาอยู่กับเนื้อกับตัว เฮ็ดให้เฮาระมัดระวังในการที่สิประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่มันบ่ถูกบ่ควรที่สิเป็นผลเสียต่อตนเองและ ครอบครัว ก็เลยสวดทุกมื้อมาจั่งซี้ล่ะครับก็บ่รู้ดอกว่าสิ่งที่มัน ดีขึ้นทุกมื้อเนี่ยย้อนการสวดมนต์ผมก็บ่หันบอกแบบนั้น แต่ผมเชื่อว่าการสวดมนต์ไหว้พระมันเฮ็ดให้เฮามีสติมีสมาธิดึงจิตดึงใจของตัวเองในแต่ละมื้อที่เฮาได้ไปเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวมาค่ำมาเฮาได้สวดมนต์ มันก็เป็น เรื่องที่ดี ฉะนั้นสวดมนต์เด้อครับ อย่างหน่อยก็อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาก่อนนอนก็ยังดี อาจสิ ดีก็ได้เด้อครับ มาแม่คำภูครับผมแม่สบายดีบ่ครับ แม่แต่ก่อนเพิ่นเคยขายที่ให้ผมอยู่สาวัตถีแม่นบ่นี่ที่น้ำแม่เพิ่นแต่ว่าผมขายแล้ว มื้ออื่นวันพระใหญ่น้องข่อยก็เลยเป็นทางการจักมื้ออันที่จริงผมเป็นแบบนี้ ผมเป็นแบบนี้ ผมนี่มี ฉะนั้นบ่ได้เล่นของนะครับบ่ได้เล่นของบ่ได้สายมูบ่ได้งมงายนะครับแต่สิ่งที่ปฏิบัตินะครับเห็นบ่พี่น้องผู้ที่ การสวดมนต์ก็บ่ได้หมายความว่าผมสิมาบอกกับพี่น้องว่าผมเป็นคนดีบ่แม่น นะครับ บ่หารว่าดิ ก็ดีมันก็เป็นสิ่งที่ดีล่ะครับแต่ว่าก็บ่แม่นว่าเจ้าของดีวิเศษวิโสอิหยังสิผมเว้าไปจั่งซี้พี่น้องสิตีความไป ก็บ่ถือเด้อ ครับผม